นี่นะคะอยู่ในระหว่างเรา พักกินข้าว กับข้าวกับปลา
อีนี่ก็จอดกินหมูไปแล้ว
นะคะ FC
กินแจ่วบองนี่กินแจ่วบอง
เสบียงเราเพียบ
เสบียงก็เพียบ
กล้องคน
เห็นที่ไหนก็ซื้อที่นั่น
กล้วยเราก็โหเนาะซื้อที่นั่นเลยนะเสบียง
สบาย
แต่ไม่อยากจะกินเยอะเพราะว่ามัน
บ่ต้องเฮ็ดยากเนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs>
บ่ต้อง
แก๊ส
อ๋อซื้อกับร้านเมื่อกี้นี้เหรอ
แก๊สก็เอามาอ้างซื่อๆได้แก๊สนะ
เนี่ยห้องน้ำนี่ย่างไปนี่ห้องน้ำเลี้ยวเข้าไปใช่
อะไรดำๆมันบอก
ห้องน้ำนะคะโอ้โหเราก็อยู่พักกินข้าวนะคะ FC มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน หนึ่งข้าวมาตั้งแต่ตี 3ข่อยลุกหนึ่งเลย
อืม
<laughs> แล้วมาซื้อเอาอีกบ่
คือว่า
โอ้ข่อยเอามาก็เต็มจามก็ติ๊บผุน
เดี๋ยวเสียวข่าวรถเจ้าอยู่กระติบหนึ่ง
เราก็เอาเขาถังนี่ละ
เอาเขาถังโลดมันสิได้ฮ้อนๆนี่นะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
อืม
FC
ใช่ล่ะ
งามบ่
ต่อไปลุงจิมมี่จะเดินกับน้องมน
เราก็จะพากันกินข้าว
จะเดินคู่กับน้องมนนะคะ แล้วให้น้องโอ้ขับรถ
แล้วให้แกเดินตอนใกล้จะถึงวัดธาตุพนม
ไอ้ที่ขับรถตู้
ให้น้องโอ้ขับรถตู้
แก
น้องมนต์จะขับเอง
จะไปสร้างภาพตอนนั้น
น้องมนต์ขับเองรถตู้
เจ้าอย่าประมาทข่อยเด้อ
ขอให้ลุงจิมวิ่ง
เขาเป็นทหารหมอเนี่ยเขาฉีดยาแล้วตายเลย
ก็จะกินข้าวแค่นะ
ทหารหมอ นึกว่าหมอทหาร
เรากินข้าวนะคะ FC
อาหารหมอนี่แสดงแปลก
สีน่ารักเหรอสีน่ารัก
ทหารหมอ
นึกว่าหมอทหาร
ก็หมอทหารเหรอเสนารักษ์
นะคะข้าวร้อนๆ
เพราะว่าทหารหมอมึง
ทหารหมา
ทหารหมอผมนี่ไม่ใช่สีน่ารัก
เสนารักษ์กันแหละ
เดียวกันละ
อีแม่เนี่ยสมควรเดิน เออ
ไปเดินไปได้บ่ยาก
พ่อแม่เลยไป เฮ็ดบาปอีพ่อ
ลงมาคือเปล่าเดินนะ
ๆเฮ็ดหยัง
เฮ็ดบาปแล้วเราเฮ็ดหมดทุกอย่างคนน่ะ
เออมือเรา
อ้าวเฮ็ดหยัง
มากินข้าวกินข้าว
กินกล้วยกินกล้วยหน่อยเด้อ
ก็หนูเป็นที่หนึ่ง
เวียกเฮือนเวียก
มากินข้าวนะคะ FC ตอนนี้กำลังพักกินข้าวนะคะเพราะว่า
ข้าเหมือนกัน เอากล้วยหอมทองเด้อ
กล้วยไข่
มาถึงถามผมเนี่ยผมหนาวไหมก็ถึง
หนาวไหมคะลุงจิม
ด้วย
เอ้ยทำเป็นสั่น
เนื้อมันเอาไว้ให้หนูกินกับยายหนูจะกินเฉพาะหนัง
ไก่เนาะไก่ย่างวิเชียรบอก
ไม่หนาวหรอก แต่ทำเป็นสั่นโอ้ย
ผู้ใดนี่เอาไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่เด้อ
10 องศาไม่หนาวเลยไง
เบื้องลุงจิมเด้อพี่น้อง
มันหนาว
พอฟื้นบ่เห็น
หนาวแบบนี้ผีเข้าแล้วนะ
พอฟื้นบ่เห็นเฮ็ดเป็นอย่างเลย
เครื่องแข็งแรง
ลุงจิมเพราะว่าสั่นปานลูกนกตกน้ำ
หนูขอกล้วยนะคะ
ถือโทรศัพท์อยู่สิ
โอ้นี่มีอันนี้ด้วย
อืม
ฉีกให้ลูกกินนะพ่อ
มีค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
มือผมเป็นแผล
FC
บ่แผลแล้วมันแข็ง
โอ้ย กินเบิดนี่3 มื้อหมดแล้ว
ลุงจิมโอ้ยลุงจิมกินฮอดนิกกี้แล้วบัดนี้เนาะ
ไหน
ที่บอกมันมาอย่างนะ
เอ้ามันเป็นอันนี้แล้วไหมนี่ไหมแม่นบ่ นี่น่ะ
ไอ้หมูหยอง
ไปทิ้ง
มาเด้อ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 
ฮะ
ลุงจิมนั่นสั่นงอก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 อยู่
หนาวเลย
นี่ค่ะ
โอ้โห เอา
กล้วยดีกว่าไม่กินกับไก่
เพื่อนทำบุญ
เพื่อนอะไรเนี่ย หาแนวห้อง
กินกล้วยกินกล้วยนะคะ FC
อันนั้นคืออะไรในถุง
หมู
อ๋อ
แล้วอะไรม้วนนะ
ไม่เอาไม่เอา
มาค่ะมาค่ะ FC ตอนนี้กำลังอยู่ในพักกินข้าว
กินอย่างอื่นแล้วหนูง่วง
กินเลย
นี่เบิ้งนี่ เบิ้ง
อ้าม
ค่าอาหารค่าเดินทาง เอาให้แม่ออฟเลยนะครับ จบที่
โอ้กำลังกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะคะ FC
ซ้อมฟ้อนเหมือนเฮา
โอ้
ดีนะที่ไม่รำทุกวันมันยังหาเงินอยู่ตัวไง
นี่นะคะสองสาวสองสาว
ถ้าไม่มีรำทุกวันก่อนหน้านี้
สองสาวกำลังซ้อมรำ
ไหวนะ
ต้องมีซ้อม
เฮ้ยรถไม่ออฟบอกของโฟมเนี่ย
ฮะ ของผม ใส่รถแม่รถแม่ยังเราเก็บทิมเหรอ
ขนาดกล่องโฟมมันยังหนาวเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยกองโฟมก็ยังหนาวนะแอดชัยวะนี่นะคะ ถ้ากินข้าวนะคะ FC นะคะเราจะไม่กินเยอะนะคะเราก็กิน
แม่อันเดียวที่แล้ว ผมกินเย็นคนเดียวเลย
พอเดินได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะคะ FC นะคะเรามานะคะแสวงบุญนะคะเดินนะคะ ตอนนี้ก็เนาะ พักกินข้าวกินปลากันนะคะ FC
กับการเดินดีที่สุด
โอ้ดีมากเลยนะเราก็กิน นะคะลุงจิมไม่ธรรมดานะคะ ไม่นึกถึงนิกกี้ก็เอาเลยนะคะ
ฝากช่วยไปให้ นิกกี้หน่อย
<laughs> โอ้ย
เอาขวดน้ำผมหาย
มันลงหันลงหัน ลงหัน
เจอกันอีกทีเที่ยงนะครับ
โอ้นี่นะคะลุงก็ไม่ธรรมดานะคะลุงก็กินข้าว
เจอกันอีกทีเที่ยงนะครับผม
ไม่เอาเย็นไปเลย เย็นไปเลย
ยังไหวนะคะยังไหวนะคะ
ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงไง
ไม่หิวอ่ะ
มันสิบ่แมนจังไดมันบ่มีขวดใด
เดี๋ยวให้ลุงฉีดสเปรย์แป๊บนึง
เดี๋ยวเราก็จะเดินนะคะ FC นี่หลายคนหลายท่านอยู่นะคะ
พี่นาที รถพี่นาที พวกหยูกยาอยู่ที่รถพี่นาที นะครับ